สวัสดีครับ วิธีที่จะ Import Database ของเพลงกับหนังสือภาวนาคือกด Setting ข้างบนขวา เข้าไปที่ Other นะครับ ด้านล่างสุดด้านซ้าย แล้วก็เห็นว่าด้านล่างจะมี Backup Everything กับ Restore เราใช้ Restore นะครับ แล้วก็เลือกที่จะเข้าไปที่ zip file นั้นนะครับ แล้วก็ กด เลือกทุกไฟล์ในนั้น JSON นะครับ แล้วก็ Open เสร็จแล้ว คุณจะเห็น มีข้อมูลใน Freeshow แล้วนะครับ มีทั้งหนังสือภาวนาข้อพระคัมภีร์ แล้วก็มีเพลงด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่จะ Import สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว อาจจะเพราะว่ามีฟอนต์ในเครื่องต่างกันนิดนึงนะครับ คุณ สามารถปรับ ฟอนต์ ขนาดฟอนต์นะครับ ในเพลงนั้นได้ คุณเข้าไปที่เนื้อเพลงนะครับ ตอนนี้กำลังหาเนื้อเพลงที่ใหญ่เกิน แล้วก็ กด edit นะครับ ข้างบนตรงกลาง แล้วก็ ลด ฟอนต์ลงมานะครับ 71 โอเค ก็เลยฟอนต์ตอนนี้โอเคแล้ว แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็เลยลดได้นะครับ ถ้าเราได้ใช้ template แล้วก็ใช้กด template แล้วก็ทุกอย่างก็เหมือน template เลย ครับผม แค่นี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคุณ ดูแล้วอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงคัดกรองข้อมูลใน Freeshow นะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ลบทิ้งได้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ